เฮ้ย เสียงใคร reload เสียงใคร reload ปืนฮะ เหมือนเราจะโดนบุกนะฮะ เหมือนเราจะโดนบุกนะครับผม ได้ยินเสียง reload ปืน โอ้ยเป็นตำรวจที่ก็ลำบากนะครับเนี่ย ได้ยินเสียง reload นะฮะใกล้ๆนี้แหละ ต้องอยู่แถวๆนี้นะฮะ ต้องอยู่สักที่หนึ่งนะ ใส่ อยู่ข้างบนนั้นไหม ได้ยินเสียง reload ชัดมากเลย น่าจะอยู่ข้างหลังนะ เฮ้ย เห็นแล้วทุกคน เราเห็น แล้ว ฮัลโหลครับใครครับ
ครับผม
มาทำอะไรครับผม
มา ผมสามารถขอของคืนได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ แล้วมาซุ่มแอบดูทำไมครับผม
จะมาขอโทษเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ทำอะไรนะครับ
จะมาขอโทษเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ
ขอโทษเรื่องอะไรครับ
ทำผิดกฎ
ผิดกฎอะไรครับ
ผิดกฎก็คือ พกปืนแล้วก็ทำร้ายเจ้าหน้าที่ครับ พกปืนในสถานีครับแล้วก็
ไหน ผมยังไม่รู้เรื่องเลยนะเนี่ยหมอบครับหมอบก่อนครับ
ครับ
อันนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อแบงค์ครับผม
มีบัตรประจำตัวไหมครับเนี่ย
ไม่มีครับ
อ่ะ ทิ้งอาวุธก่อนครับปลดอาวุธก่อนครับ
ครับ
เดี๋ยวไปคุยกันในสถานีครับ ครับผมลุกขึ้นได้เลยครับ
ครับผม
เข้าสถานีเลยครับทางข้างหน้าเลยครับ
ครับ
เข้ามาข้างในครับผม
ครับ
ครับผม อย่างแรกคือคุณไม่มีบัตรประจำตัวนะครับคุณจะต้องถูกปรับ เป็นดอลลาร์นะครับผม
ครับผม
ครับผม2,000 ดอลลาร์ครับมีจ่ายหรือเปล่าครับ
น่าจะมีครับ
ครับผมงั้นปรับก่อนครับข้อหาแรกครับไม่มีบัตรประจำตัวนะครับผม
ครับ
ไม่คุณอย่าถือยาครับคุณอย่าถือยา ถือมีดนะ
อ๋อ
ใช่ครับ นะ
ครับ
2,000ครับ
2,000 ดอลลาร์
ใช่ครับ ถ้าหากคุณยังไม่ไปทำเรื่องติดต่อ รับบัตรนะครับ ก็จะโดนปรับอย่างนี้เรื่อยๆนะครับผม
ครับผมสามารถทำได้ที่ไหนครับ
ติดต่อไปที่ทางเพจเลยครับผม
ครับผม
นะครับครับผมอ้าว
ขอโทษครับขอโทษครับกดผิดครับเมื่อกี้
ครับผม
ครับ
แล้วก็
ดอลลาร์เข้าแล้วใช่ไหมครับ
ผมอยากทราบว่า ครับผม
ครับ
ผมอยากทราบว่าทำไมคุณมา ทำมองครับผม
ผม ยังไม่รู้กฎหมายครับผมก็เลยจะมาสอบถามเจ้าหน้าที่ครับ
อ๋อได้ครับผมอยากรู้อะไรถามได้เลยครับ
กฎหมายของเรามีอะไรบ้างครับ คือกฎของเซิร์ฟ
อย่างเช่นครับผม กฎของเซิร์ฟกับกฎของเจ้าหน้าที่ไม่เหมือนกันครับ
อ๋อ
ใช่ถ้าอย่างแรกคือก็ ไม่มีบัตรประจำตัวหรือว่า บัตรประชาชนในเซิร์ฟนะครับ แล้วก็อย่างที่สองก็การขับขี่ครับผม
ครับ
ครับผมอย่าไวไปนะฮะ หรือ
ครับผม
ใช่ อาจจะทำให้คนอื่นที่วิ่งอยู่ โดนลูกหลงนะครับผมโดนชนได้
ครับ
นะและอย่างที่สามก็คือว่า อย่าฆ่าผู้เล่นกันเองนะครับ
ครับผม
ถ้าแบบมีการแจ้งความมาก็จะโดนไล่ล่านะฮะ อะไรประมาณนี้ครับผม
ครับ
อันนี้จะไปยังครับผม
งั้น ผมออกไปได้แล้วใช่ไหมครับ
ได้ครับผมได้ครับ จ่ายค่าปรับเรียบร้อยครับผม
ครับผม
นะครับ
ครับ
มาข้างหน้าเลยครับผม
ครับผม
เดี๋ยวผมจะคืนอาวุธให้ครับมากด E เลย
ครับ
อย่าถือยาครับ
ขอบคุณมากครับของเข้าแล้วครับ
ครับ
ครับ
อย่าลืมไปทำบัตรนะครับผม
ครับผม สามารถทำได้ที่เพจไหนบ้าง
ก็ในดิสเลยครับผมจะมีบอกรายละเอียดอยู่
อ๋อ ได้ครับ
ครับผม
งั้นเดี๋ยวผมไปทำบัตรก่อนนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ ครับ